ทนายดังชี้3ข้อลุงพลยังมีลุ้นในชั้นอุทธรณ์อาจมียกฟ้อง โดยศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาว่าลุงพลจำเลยที่1คดีน้องชมพู่ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 317 วรรคแรกฐานกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก10 ปีและฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปี ไปเสียจากบิดามารดาปราศจากเหตุอันควรจำคุก10 ปี รวม2ข้อหาศาลสั่งจำคุกลุงพล20 ปี ส่วนป้าแตนยกฟ้องแต่ศาลสั่งให้จำเลยทั้งสองคนต้องชำระค่าสินไหมทดแทน จากนั้นได้มีรายงานเข้ามาว่าศาลให้ประกันตัวลุงพลยื่นหลักทรัพย์วงเงิน 500,000 บาท ยื่นอุทธรณ์สู้คดีพร้อมกันนี้ยังข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการน.หนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ได้สรุปสาระสำคัญที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญได้ทั้งหมด 8 ข้อ ดังนี้ 1. เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่มีเนินชันมากกว่า 60 องศาขวางกั้นในทุกเส้นทาง 2. พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปไม่เพียงพอต่อการเดินไปบนจุดพบศพ 3. ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็ก3 ขวบจะปีนป่ายไปถึงได้แค่ชั้นที่2ของภูเหล็กไฟเท่านั้น 4. กรณีศึกษาการหลงป่าของชาวบ้านกกตูมชาวบ้านสามารถหาได้เจอภายในคืนเดียว 5. แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุ3 ขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ 6. สภาพศพที่เปลือยกายซึ่งบิดาและมารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่า ที่ผ่านมาของน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง คำตัดสินวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์การทำงานของชุดคลี่คลายคดีที่อดหลับอดนอนปีนเขากัน8 ลูก 9 ลูกกันมานานกว่า 3-4 เดือนในการหาพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อให้คนร้ายได้รับการลงโทษกับสิ่งที่กระทำต่อเด็กที่อายุเพียงแค่3 ขวบ ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนตั้งแต่การสืบสวนการสอบสวน รวมถึงการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนำส่งศาลเพื่อสืบพยานในชั้นศาล ทว่าต่อมาบนเฟซบุ๊กของทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าว เผยว่าลุงพลยังมีลุ้นในชั้นอุทธรณ์อาจเห็นแย้งกับศาลชั้นต้นและเห็นสมควรยกฟ้อง ระบุ คดีลุงพลยังมีลุ้นในชั้นอุทธรณ์ 1. ในคดีที่พนักงานอัยการฟ้องข้อหาร้ายแรง คือเจตนาฆ่าศาลชั้นต้นก็ไม่ได้ลงโทษในข้อหาดังกล่าว แต่ลงโทษข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาม แสดงว่าโจทก์ไม่มีพยานหลักฐานใดๆ ที่เป็นประจักษ์พยานมานำสืบให้เห็นว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าน้องชมพู่ 2. ศาลรับฟังพยานหลักฐานที่เป็นโทษแก่จำเลยยิ่งกว่าส่วนที่เป็นคุณโดยอาศัยพยานหลักฐาน ทางนิติวิทยาศาสตร์เพียงบางส่วน เช่นเส้นผมผู้ตายที่ถูกตัดแล้วปรากฏในรถของจำเลย และพิรุธ จากถ้อยคำการกล่าวอ้างเรื่องฐานที่อยู่ที่เลื่อนลอยและขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ที่เป็นโทษต่อจำเลยเอง 3 และคดีนี้อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร ตรวจสำนวนและทำความเห็นแย้งว่าพยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองมีข้อสงสัยตามสมควร ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่หนึ่งเห็นควรพิพากษายกฟ้อง แสดงว่ายังมีผู้พิพากษาระดับหัวหน้าศาลและอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 เห็นแย้งในปัญหาข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานแตกต่างจากองค์คณะศาลชั้นต้นว่าคดีนี้ควรยกฟ้อง ดังนั้นลุงพลยังพอมีลุ้นต่อในศาลอุทธรณ์ ส่วนอัยการผมเชื่อว่าน่าจะอุทธรณ์ในประเด็นเจตนาฆ่า เพราะว่าการทอดทิ้งเด็กไว้ลำพัง โดยไม่มีอาหารและน้ำปราศจากผู้ดูแลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมย่อมเล็งเห็นได้ว่าเด็กอาจเสียชีวิตเพราะขาดอาหาร หรือ สัตว์ทำร้ายจนถึงแก่ความตายได้ ต้องติดตามในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ขอบคุณทนายเกิดผลแก้วเกิด